มาซีดอ่าเลยโอ้ยอะไรครับ
โอ๊ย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  อุ้ยอุ้ย
อ้อน โอ้โห
โอ้
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
โอ้ อุ้ยปวดเข่าครับพี่แม่นี่
เหรอ
อุ้ยปวดปั๊บก็ปวดปี๊บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันมีเหมือนก้อนๆนะเฮ้ยหรือว่าเป็นเนื้องอกกระดูกอ่ะ
ย เนื้องอกกระดูก
เออ
เฮ้ยมีที่ไหนครับเนื้องอกกระดูกอะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเนื้องอกมันก็ต้องงอกที่เนื้อสิครับจะมางอกที่กระดูกได้ยังไงครับ
สวัสดีครับ
เอาหมอมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนื้องอกกระดูกมีอยู่จริงๆนะครับ
น่ะเห็นไหมฉันบอกแล้ว
จริงเหรอครับคุณหมอ
จริงครับ จริงครับ
แล้วไอ้ไอ้เนื้องอกกระดูกนี่มันมันมันเป็นยังไงอะครับ
คือตัวเนื้องอกกระดูกนะครับ มันเกิดจากการที่มันมีเซลล์ผิดปกติเกิดขึ้นในกระดูกเองนะครับแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ
อ๋อ
ก็คือเรื่องของตัวเนื้องอกกระดูกชนิดปฐมภูมิ
ค่ะ อ่า
ซึ่งหมายว่าเซลล์ผิดปกตินั้นกำเนิดอยู่ในกระดูกนั่นเองนะครับ อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของเรียกว่าเนื้องอกกระดูกชนิดทุติยภูมินะครับ
อ๋อ
ซึ่งเกิดขึ้นจากเซลล์ที่มันกระจายมาจากที่อื่น
ค่ะ
เป็นมะเร็งที่อื่นแล้วกระจายมาที่กระดูกครับ
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าจริงๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอครับกระจายมาจากที่อื่น
เออ
กระจายไปที่อื่นใช่
เป็นมะเร็งด้วย
เออ
ใช่ครับ
เออ
มันมันมันเป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้นะครับ ก็คือโดยปกตินะครับเนื้องอกกระดูกเนี่ยนะครับ มันยังอาจจะแบ่งออกเป็นสองอย่าง ก็คือชนิดที่ว่าไม่ร้ายหรือว่าเรื่องเนื้องอกธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งพวกนี้ไม่กระจายมา
ครับ
อันที่สองก็คือถ้าเกิดกรณีที่มันเป็นที่สองก็คือว่ามันเป็นเนื้องอกชนิดร้ายหรือเป็นมะเร็งนะฮะซึ่งพวกนี้มันจะก็จะทำให้คุณมีปัญหาแล้วครับ
อืม ค่ะ
มันกระจายและปวด
โอ้ยตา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 ย
มันก็จะเป็นมะเร็งกระดูกใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะมาตามแขนขาของเราเนี่ยแหละครับ ตาม
มะเร็งกระดูก
เฮ้ยดีดตัวไปขนาดนั้นเข่าเข่าไม่ปวดแล้วเหรอเข่าอ่ะเข่าเมื่อกี้
อุ้ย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 ปวดครับพี่แม่โอ้โหปวดปั๊บปวดปวดเลย เออคุณหมอครับ
เออ
ไออาการปวดเข่าของผมเนี่ย
เออเออเออ
คือมันจะกลายเป็นเนื้องอกกระดูกและจะกลายเป็นมะเร็งไหมครับ
อาการปวดเข่าคุณเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ อาการมันเป็นยังไง
เออคือผมปวดหลังจากไปเตะบอลมาครับคุณหมอครับเอ่อพอจะขยับขาหรือว่าลุกเนี่ยมันก็จะปวดครับต่อเนื่องเลยครับแต่ว่านอนนิ่งๆนี่ไม่ปวดเลยนะครับคุณหมอ
เออ เออ
ครับ ถ้างั้นคิดว่าคงไม่ใช่ละครับเพราะอาการปวดอย่างนี้เหมือนอาการปวดจากอุบัติเหตุหรือการปวดจากเอ็นอักเสบซะมากกว่านะครับ
เออ อ่า
อ๋อ
อ๋อโอ้ไม่ใช่ร้ายแรงอะไรขนาดนั้น
ใช่ครับ
เออหมอคะแล้วอย่างเนื้องอกกระดูกนี่อาการเขาเป็นยังไงอะนะคะ
คือเรื่องของเนื้องอกกระดูกชนิดปฐมภูมินะครับ โดยส่วนใหญ่อาการเด่นๆของเขาเนี่ยจะเป็นอาการเรื่องของก้อน
ค่ะ
หรือมีอาการบวมเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นใกล้ๆข้อนะอาจจะเป็นตามแขนขาก็ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก้อนนี้ก็จะโตช้าหรือโตเร็วก็แล้วแต่ชนิดของตัวเนื้องอกแต่แต่ละชนิดนะครับอันที่สองอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของอาการปวด
ค่ะ
ซึ่งอาการปวดอาจจะเป็นอาการปวดมาก่อน
อืม
หรือเป็นอาการปวดร่วมก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งอาการปวดเนี่ยลักษณะจะเฉพาะไม่เหมือนการปวดอย่างอื่น เช่น มีอาการปวดขณะที่คุณอยู่เฉยๆ อยู่ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินคุณก็ปวดนะครับ
ค่ะ อืม
อันที่สองคืออาการปวดขึ้นตามเวลา เช่นระยะที่เปลี่ยนไปในอาการปวดทวีคูณขึ้น
อืม
อันที่สามคืออาการปวดในเวลากลางคืน คือนอนหลับไปแล้ว
ค่ะ
คุณตื่นขึ้นมาเพราะอาการปวด
อ่า อ๋อ
นะครับ หรือนอกจากนั้นจะมีอาการปัญหาเรื่องกระดูกหักง่ายผิดปกตินะครับ
อ๋อ
หรือแขนขาผิดรูปหรือบางครั้งเนี่ยไม่มีอาการก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ คุณหมอครับแล้วแบบทุติยภูมินี่อาการเหมือนกันไหมครับ
อืม อืม
ส่วนเรื่องของทุติยภูมิเนี่ยนะครับอาการเด่นๆของเขาจะเป็นอาการปวดเป็นหลักซึ่งปวดลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่จะมีอาการเพิ่มขึ้นมาเช่นอาจจะเป็นเรื่องของกระดูกหักง่ายหรืออาการที่คนไข้มาด้วยปัญหาแขนขาอ่อนแรงโดยฉับพลันอาจจะปัสสาวะไม่ได้อุจจาระไม่ได้ครับ
อ่า อ๋อ อ๋อ
<laughs> คุณหมอครับงี้ผมเริ่มสงสัยแล้วครับว่า
เออ
ไอไอไอเนื้องอกกระดูกเนี่ย
เออ
มันมาจากไหนแล้วมันมาได้ยังไงแล้วมันมาแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้มันมาเนี่ยทำได้ไหมครับ
เออ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันมาแล้วเนี่ย
อ่า
อืม
มันจะเป็นเป็นเป็นยังไงครับคุณหมอครับ
อ๋อพอพอเถอะครับพ่อคุณครับหยุดแล้วนะครับนั่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับพี่สรยุทธ์นั่งรออยู่แล้วครับ
อืมคุณหมอครับ
ครับ
เนื้องอกที่กระดูกนี่มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรครับ
อืมอืม
เออจริงๆแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยสาเหตุที่แท้จริงเรายังไม่ทราบนะครับแต่เราพบว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงบางอย่างที่ทำให้คนไข้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเนื้องอกกระดูกหรือมะเร็งกระดูกง่ายขึ้นยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีนะครับหรือการรับสารรังสีอยู่เป็นประจำนะครับหรือบางครั้งอาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหรือว่าเป็นเรื่องของการที่มีภูมิคุ้มกันผิดปกติไปแต่ที่แน่ๆเลยก็คือเราพบว่าคนไข้จำนวนมากทีเดียวที่มีปัญหาในเรื่องของพันธุกรรมผิดปกติซึ่งเราตรวจพบว่าพันธุกรรมในในเรื่องของเนื้องอกเนี่ยเราพบว่ามีผิดปกติจำนวนค่อนข้างจะมากทีเดียว
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ อืมแล้วอย่างพวกที่เป็นเนื้องอกกระดูกแบบทุติยภูมิเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าเกิดจากมะเร็งเนี่ยแล้วแพร่มาที่กระดูกเนี่ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เกิดจากมะเร็งอะไรบ้างอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งนะครับในร่างกายเนี่ยสามารถแพร่กระจายไปที่กระดูกได้แต่เราพบว่าปัญหาก็คือว่าส่วนใหญ่มักจะมาในตอนที่เป็นท้ายๆของโรคแล้ว
อา อ๋อค่ะ
แต่จะมีมะเร็งอยู่บางชนิดนะครับซึ่งกระจายมาในตอนต้นๆนะครับหรือพบบ่อยๆยกตัวอย่างเช่นมะเร็งของต่อมไทรอยด์
ค่ะ อืม
มะเร็งของปอดนะครับมะเร็งของเต้านมมะเร็งของไตและมะเร็งของต่อมลูกหมากครับ
ค่ะ ค่ะ อืมงั้นแล้วหมอคะคนเป็นกันเยอะไหมคะเนื้องอกกระดูกเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเพราะปกติเนี่ยในประเทศไทยเราเจอไม่เยอะมากนะครับ
ค่ะ
เรื่องของตัวเนื้องอกชนิดปฐมภูมินะครับในประเทศไทยเราพบผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยคิดว่าปีหนึ่งไม่เกิน
ค่ะ
สามพัน รายต่อปี
อ๋อค่ะ
แต่ตัวมะเร็งเนี่ยยิ่งน้อยใหญ่ประมาณปีละประมาณประมาณแปดร้อยรายต่อปีนะครับ
อ๋อ
ในทางตรงข้ามนะครับเรื่องของตัวมะเร็งชนิดทุติยภูมิเนี่ยปีหนึ่งอาจจะเจอได้เยอะกว่าเนื่องจากคนไข้เนี่ยเป็นเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นทุกปี
อ๋อ
ครับ <laughs> คุณหมอครับผมพร้อมตรวจครับตรวจผมก่อนเลยครับคนแรกเลยนะครับคุณหมอนะครับ <laughs> ไปไปไปกันครับคุณหมอครับครับ
เอางั้นเลยครับ
พร้อมก่อนตลอด
ครับคุณหมอครับพาผมไปตรวจเลยดีกว่าครับถ้าคุณหมอไม่พาไปนี่ผมพาคุณหมอไปแทนแล้วนะเนี่ย
โอ้โหใจเย็นๆพ่อหนุ่มแหมนี่คุณคะคุณรู้หรือยังคะวิธีการตรวจเขาตรวจกันอย่างไร
ยังไม่รู้ครับ
อ่าก็ถามคุณหมอสิคะ
คืออย่างนี้นะครับการตรวจเรื่องของเนื้องอกกระดูกนะครับนอกจากเป็นการซักประวัตินะครับแล้วการการตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้วนะครับ
ค่ะ
การวินิจฉัยเนี่ยจะได้จากการทำเอ็กซเรย์ซึ่งเราทำกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ
อืม
อันที่สองคือการตรวจชิ้นเนื้อนะครับการตรวจชิ้นเนื้อทำให้เรารู้ว่าคนไข้เนี่ยเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับแล้วเป็นชนิดใดซึ่งจะผลการส่งผลต่อการรักษา
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในกรณีที่ผู้ป่วยมาหาเราแล้วเราทราบว่าเป็นเนื้องอกแล้วเนี่ยหรือเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยเราต้องอยากทราบว่าคนไข้เนี่ยเป็นระยะใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งระยะเนี่ยเราจะมีการตรวจเอ็กซเรย์ปอดหรือ ซี ที สแกนรวมทั้งการตรวจกระดูกที่อื่นนะครับ
เออ
ครับ
หรือการทำ bone scan ร่วมด้วย
แล้วแบบไอ้ ทุติยภูมินี่การตรวจเหมือนกันไหมครับคุณหมอ
เออเรื่องทุติยภูมินี่จะคล้ายๆกันเพียงแต่ติดนิดเดียวก็คือเรื่องว่าคนไข้คนนี้ถ้าเกิดมาหาเราแล้วไม่ทราบว่าเป็นมะเร็งมาก่อน
ครับ
อืมอืม
เราต้องมีการตรวจหาว่ากำเนิดมาจากตรงไหนนะครับมีการตรวจร่วมด้วยใช่
อืม อ๋อ
นะครับ
แล้วส่วนวิธีการรักษานี่รักษากันยังไงอะคะ
ครับ
ในเรื่องของการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับตำแหน่งนะครับว่าแล้วก็อวัยวะใดๆว่าจะเป็นว่าเป็นตรงไหนเราก็ดูตามนั้น
ค่ะ
เนื้องอกชนิดไม่ร้าย การรักษาอาจเป็นเพียงติดตามอาการ ถ้าผู้ป่วยไม่มีอาการ หรือเป็นการตรวจพบโดยบังเอิญ แต่ถ้าต้องทำการผ่าตัด ก็เป็นการผ่าตัดเอาเฉพาะส่วนเนื้องอกออก โดยที่โครงสร้างกระดูกส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่เสียไป สามารถใช้งานได้ครับ
นี่แต่ถ้าตรวจแล้วนะเป็นเนื้องอกชนิดธรรมดาก็ดีไปอะเนาะเออ
ครับแต่ถ้าตรวจแล้วเนี่ยเป็นเนื้องอกชนิดร้ายหรือว่าเป็นมะเร็งเนี่ย
เออ
โหงี้จะมีวิธีการรักษายังไงครับ
เออ
หรือว่า
หรือว่า
หรือว่าต้อง
ใจเย็นๆหมอรามาเก่งจะตายจริง
ครับคุณหมอครับตกลงว่าเนื้องอกที่เป็นมะเร็งเนี่ยครับมีวิธีการรักษาไงบ้างครับ
ครับผม
ๆอืม
ในเรื่องของการรักษาในปัจจุบันนะครับเป็นการรักษาร่วมนะครับโดยการผ่าตัดให้เคมีบำบัดและการให้รังสีรักษานะ
ครับ
อ่า
ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยถือว่าเป็นการรักษาหลักของการรักษาโรคชนิดนี้ส่วนเรื่องของการให้เคมีบำบัดเนี่ยจะเป็นการให้ก่อนหรือให้หลังหรือให้ร่วมก็ได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าคนไข้นั้นเป็นมะเร็งชนิดใด
อ๋อ
นะครับส่วนที่สุดท้ายคือการให้รังสีรักษาเนี่ยซึ่งมีวิธีการที่เป็นการรักษาร่วมเหมือนกันแต่ใช่ในกรณีที่ว่ามะเร็งชนิดนั้นเนี่ยตอบสนองต่อการให้รังสีหรือกรณีที่การผ่าตัดนั้นทำได้ไม่ไม่หมด
ในส่วนของการผ่าตัดนั้นก็มักจะต้องตัดกระดูกออกเป็นจำนวนมาก เพื่อให้สามารถตัดเนื้องอกออกให้หมด และป้องกันการแพร่กระจายหรือการกลับมาเป็นซ้ำ และเนื่องจากตำแหน่งของเนื้องอกมักเกิดกับกระดูกส่วนปลายบริเวณใกล้ข้อ จึงจำเป็นต้องมีการใช้ข้อเทียม หรือการปลูกถ่ายกระดูกจากกระดูกที่มีผู้บริจาคร่วมด้วยครับ
อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าการรักษาเนี่ยเป็นการตัดเอากระดูกเนื้องอกออกไปนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคนไข้ก็อยากจะเก็บแขนขาถูกไหมฮะดังนั้นเราก็จะตัดเฉพาะส่วนที่เป็นตัวเนื้องอกออกไปจากนั้นเนี่ยปัญหาคือเราต้องหาอะไรมาใส่ทดแทนใช่ไหมฮะ
ค่ะ เออ อ่าใช่
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราต้องมีกระดูกบริจาคเข้ามาแต่ปัจจุบันนี้กระดูกบริจาคเนี่ยหายากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็คิดวิธีขึ้นมาในการที่เอาตัวกระดูกเนี่ยนะครับที่ของคนไข้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะ
เอาไปทำลายเซลล์มะเร็งก่อนในการฉายรังสีรักษาจากนั้นก็คือกลับมาใส่ให้คนไข้ใหม่คนไข้ก็สามารถที่จะเดินหรือใช้อวัยวะนั้นได้
อ่า อ๋อ อ๋อ วันนี้ขอบคุณคุณหมออดิศักดิ์มากนะคะที่ให้ความรู้กับพวกเราค่ะขอบพระคุณ
ครับผม ครับสวัสดี
โอ้ขอบคุณ
ค่ะขอบพระ
ครับ
มากเลยครับ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณกันเรียบร้อยแล้วคุณหมอพาผมไปตรวจเถอะครับเนี่ยผมอยากรู้แล้วครับ
เออเออใช่ใช่ เออ
ผมขอบอกว่าตรวจก่อนรู้ก่อนรักษาก่อนหายก่อนครับผม
เออ